เอากูเพิ่งให้ไปไอ้โง่เอ้ย
พี่เอ็มไปตัวพี่เอ็ม
กูรู้ครับน้องกูมีตา
มาไอ้สัตว์
พี่เอ็มมันอยู่ไหนพี่เอ็ม
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ระวังพี่เอ็มมันอยู่ข้างหน้าพี่เอ็มระวัง
ไหน
พี่เอ็มพี่เอ็มพี่เอ็ม
มึงเป็น อะไรของมึงมึงจะถามสตีนอะไรเนี่ยเยอะแยะล่ะครับ
พี่เอ็มขอวอลหน่อย
พี่เอ็มเปิดหน่อยที่ทำก่อนหน่อย
ไอ้ว่ากูไม่มีครับน้องกูเหลือลูกเดียว
ที่ทำก่อน มีที่ทำก่อนไหม
เปิดไม่ได้พี่เอ็มไม่เปิดตู้ไม่ได้พี่เอ็ม
พี่เอ็มมาซื้อของให้หน่อยพี่เอ็มพี่เอ็มมาซื้อของให้หน่อยพี่เอ็ม
มึงกดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรหาพ่อมึงอะนะโทรหาพ่อมึงถามว่าทำไมถึงเปิดประตูไม่ได้
โอ้ยดูดิซื้อของง่ายดู
นั่นแหละ
เหงานะ
โดดเลยนะเปิดตาล่าด้วย
จัดไปเลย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 สวย
พี่เอ็ม
ฮะ ไอ้ควาย
เอาเรียกอะไรมันก็เงียบ
กูก็เงียบรอฟังมึงเนี่ย
มีคนพี่เอ็ม
กูมีตาครับน้อง
มันจะพูดอะไรของมันกันแน่วะ
พี่เอ็มมันลงกับผมพี่เอ็ม
เข้าไปในบ้านแล้ว
น็อกพี่เอ็ม
ไว้
พี่เอ็มมีคนไหมพี่เอ็ม
ไม่มีอยู่เดียว
พี่เอ็มเจอมันตรงไหนพี่เอ็ม
กูไม่เจอไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดน กูรอดได้ไงเดี๋ยว
ไอ้เบิ้มโดน
ดูเลือดกูดูเลือดกู
มันจะน็อกแล้วเบิ้มหัวแตกเบิ้ม พี่เอ็มมันน็อกแล้วพี่เอ็ม
ตายเลยเหรอ
น้ำอ่ะ
พี่เอ็มไปกินข้าวกับอะไรพี่เอ็มผมจะไปกินตาม
ข้าวหมูกรอบน้องผักกาดดองหมูสับ
กุ๊บก๊อบกุ๊บก๊อบเลยป่ะพี่
กุ๊บกับกุ๊บกับปลาลังกะปลาตัง
ไหนพี่เห็นคนตรงไหนอะพี่เอ็ม
พี่แล้วก็ดูลูกทองไหม
ขึ้นมา
พี่เอ็มพี่เจอคนตรงไหนอะพี่เอ็มตอนพี่โดดมา
กูไม่เจอครับน้องกูยังไม่ได้ยิงใครเลยนี่
ไปนู่นก่อนไปอู่เรือหน่อย ไปอู่เรือแป๊บ
เอาก็พี่บอกมีตาพี่เห็นพี่เจอตรงไหนอะผมจะได้ไปยิงให้นี่
เอาทำไมขึ้นไม่ได้
กูมีตาครับน้องแต่กูยังไม่เห็นกูยังไม่ได้เดินเจอใครเลย
อ๋อ
พี่มาบอลอะไร
แล้วก็คนเลย
สองวิชา
ไหมเนี่ยต้องเอาบอลอะไรมาให้
ไม่เอาครับน้อง
ไอ้สองขวบ
พี่เอ็มขึ้นรถสปอร์ตไปได้พี่เอ็มไปด้วยกันไหม
เรือ จอดมันชุบอยู่จอด
ไม่ไปไม่ไป
พี่เอ็มหาอะไรอ่ะพี่ขาดอะไรอ่ะผมมีเหรียญให้นะเอาไหมเอาไปแลกของไหม
เอา200
เอาไป
ไปขอดาวดีกว่าพี่เอ็ม
200 200อีก100 นึง
พี่เอ็ม
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
พี่เอ็ม พี่เอ็ม
อะไรอ่ะ200กูขอ200
มาเอาดาวไหม
พี่เอ็ม
กำลังไป
ได้พี่เอ็มมาเอาดาวไหม
เดี๋ยวพาพี่ไปหาเหรียญ
ไหนอ่ะอีก100นึงอ่ะน้องไอ้จอร์จเอามา100นึงดิ
ได้
อ๋อเลเวลถัดไปตัวมีตัว
มานี่น้องนะนี่น้องมา
ตัวที่ไหนบ้าง
เจอคนไหมอ่ะ
ดาวมันจะดีด
พี่เอ็มมีตัวพี่
ไหม
ไอ้คนมึงจะทำไมล่ะ
เอ็ม
มันมีคนพี่เอ็มผมตั้ง
พี่เอ็มมีตัว
ice wall ให้เนี่ยมันมีคน
สวยสวยทำดีน้อง
จอร์จด้วยดิพี่โดนด่าจอร์จพี่ตั้ง ice wall ให้อ่ะ
โอ้มันจะตายแล้วจอร์จมันจะตายจอร์จ
ไอ้จอร์จไปช่วยดิจอร์จไปช่วยดิน้อง
เจ็บมากมันหิวยา
เอาไอ้ควายเอ้ยเอากูตั้งไม่เข้ากูขึ้นไม่ได้
หัวแตกจอร์จหัวแตก
มีตัวมีตัวมีตัว
จอร์จเป็นหัวแตกจอร์จ
กี่ตัวก่อน
พี่เอ็มพี่เอ็มมันมีสองตัว
พี่เอ็มไม่อยู่ไหนพี่เอ็มพี่เอ็มมันอยู่ไหนพี่เอ็ม
มันมีตัว พี่เอ็มอยู่ไหนพี่เอ็มอยู่ในบ้านพี่เอ็มอยู่ใต้บ้านพี่เอ็ม
พี่เอ็ม
ชั้นหนึ่งพี่เอ็มชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งพี่เอ็ม
พี่เอ็มโดดมาพี่เอ็มได้ตีผมพี่เอ็มข้างผมเลยพี่เอ็ม
ชั้นหนึ่งพี่เอ็ม
มันจะพูดตับตบตีนอะไรวะไม่ยิงไม่จะตีดาวไปใส่
โอเคมันตายแล้วพี่เอ็ม
คือแบบ
พี่หมดยัง
ตี
พี่เอ็มขอ ice wall หน่อยพี่เอ็มพี่เอ็มขอของหน่อยขอ
และเจอราชเล็กแล้ว
ice wall หน่อยพี่เอ็ม
พี่จะขอให้บอลด้วยพี่มันหมดยังอ่ะ
ลูกซองไม่ดีอ่ะลูกซองไม่มีสกิล
กูยังไม่เก็บของเลยแม่ง
อ๋อพี่เอาเหรียญไปพี่ไปได้ ice wall พี่ก็ไม่มาแบ่งเลยอ่ะขอหน่อยดิ
กูยังไม่ไปแลกเลยน้องกูนี่กำลังจะเดินมาแลก
เอาแล้ว ice wall พี่ไปแลกมาแบ่งดิพี่เอ็ม
เนี่ยกูแลกมาแล้วน้อง
ได้มากี่ลูกพี่
พี่ขอให้บอลหน่อยพี่เอ็ม
ขอวอลหน่อยพี่ขอวอลหน่อย
ขอให้บอลเลยครับพี่เอ็ม
นี่วอห้าลูก
มาให้ผมกับจอร์จคนละสองลูกพี่มา
มา คนละสองลูกครับพี่เอ็ม
คนละสองลูกส้นตีนเหรอครับน้องคนละสองลูกอ่ะ
มาคนละสองลูกพี่มา
ไปเอาเองครับน้อง
สองลูกพี่เอ็ม
พี่เอ็ม
ผมไปละ
เอาดูจอร์จดูดิ
กูไปห้าลูกไอ้ควาย
แบ่งหน่อยดิพี่เพราะผมไม่มี
พี่เอ็มขอให้บอลหน่อยพี่เอ็ม
ขอวอลหน่อยพี่
พี่เอ็ม
เอาไปลูกนึงเอาไปแบ่งกันคนละครึ่ง
ทำไม
มันไม่ได้
ขอหน่อยพี่เอ็มผมดีตกเนี่ยพี่เอ็ม
นี่ไงคนละครึ่งนี่ไงไปเก็บดิ
เออใช่
พี่เอ็มขอวอลหน่อยผมดีตกอ่ะพี่เอ็มไปเอามาให้หน่อยพี่ไปเอามาให้หน่อยดิพี่ก็ไปเอามาทิ้งไว้
ไอ้ควายกู ไอ้กูเห็นหรือเปล่า
พี่เอ็ม
ให้หน่อยดิ
พี่ขอให้บอลหน่อยพี่เอ็ม
โอ้ยกูวางไว้แล้วน้องไปเก็บดิ
อยู่ตรงไหนอะขอลูกใหม่ได้ไหมพี่เอ็ม
โอ้มีลูกเดียวอ่ะลูกใหม่ดิเอาให้จอร์จลูกใหม่ไปเลย
กูวางไว้สามลูกน้องกูวางไว้สามลูกกูวางไว้สามลูก
มีลูกเดียว
แล้วใครเก็บไปไอ้จอร์จมึงเก็บ
โอ้
อะไรจอร์จตกด้านล่างพี่มีแต่พี่เก็บไปอ่ะพี่เอ็ม
ไม่ได้เก็บเลย จะตกตรงล่าง
ไอ้จอร์จมึงเก็บมึงเก็บ
พี่เอ็มมาแบ่งหน่อยพี่เอ็ม
จะไม่ได้เก็บจะตกล่าง
ไอ้จอร์จเก็บไอ้จอร์จเก็บ
พี่ขอให้บอลลูกนึง
ใช่ไอ้จอร์จเก็บ
พี่เอ็มขอหน่อย
จะตกล่างเมื่อกี้พี่เอ็ม
ไอ้จอร์จมึงอย่าเหลี่ยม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 
พี่เอ็มขอวอลหน่อยพี่เอ็ม
มึงเก็บเอากูเพิ่งให้ไปไอ้โง่เอ้ย
พี่เอ็มไปตัวพี่เอ็ม
กูรู้ครับน้องกูมีตา
มาไอ้สัตว์
พี่เอ็มมันอยู่ไหนพี่เอ็ม
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ระวังพี่เอ็มมันอยู่กันหน้าพี่เอ็มระวัง
ไหน
พี่เอ็มพี่เอ็มพี่เอ็ม
มึงเป็น
ระวังนะพี่เอ็ม
ระวังนะพี่เอ็ม
หัวแตกเอ้าก็หัว
ระวังพี่ระวัง
โอ้ยเบิ้มมันอยู่ไหนเบิ้ม
เอา เบิ่มดาแล้วไปช่วยดิน้อง
หัวสองนัดเลยนะ
พี่เอ็มมาช่วยดิพี่เอ็มพี่เอ็มมันมาแล้วพี่เอ็ม พี่เอ็มมันน็อก
นี่ไงดาวครับน้อง
สวยพี่เอ็มสวยได้แล้วพี่เอ็ม
นี่ไงน้อง
พี่เอ็มขอวอลหน่อยพี่เอ็มพี่เอ็มไอวอลพี่เอ็มไอวอลพี่เอ็มไอวอลขอวอลหน่อยพี่เอ็ม
พี่เอ็มขอยาหน่อยพี่เอ็ม พี่เอ็มขอยาหน่อย
มึงมาเก็บสิครับน้องมาเก็บ
พี่เอ็มเอาจับสามมาพี่เอ็มมาจับสามมา
เอายา เบิ่มยาเบิ่ม
พี่เอ็มก็ไม่มียา
พี่เอ็มมาจับสามมาพี่เอ็ม
นี่ไอ้บ้าม
พี่เอ็มเก็บเสียงไหมพี่เอ็มพี่เอ็มเก็บเสียงไหม
พี่เอ็มหลังมา พี่เอ็มหลังมาพี่เอ็ม
เอาไอ้มึงเก็บไปทำไมอ่ะ
พี่เอ็มหลังมาพี่เอ็ม
พี่เอ็มผมเจอพี่เอ็มผมเจอพี่เอ็ม น็อกพี่เอ็ม
หลังพี่เอ็ม
พี่เอ็มอีกพี่เอ็ม
สวยสวยสวย กูเป็นพ่อพวกมึงเหรอครับไอ้ควายมึงจะเรียกทำไมครับเยอะแยะล่ะ
พี่เอ็มยังไม่มียานะไอ้จอร์จเอายาไป
จอร์จดูดิเรียกก็ผิดอ่ะ
ไอ้พวกมึงเก็บยาไปทำส้นตีนอะไรอ่ะ
ไม่ได้เก็บเลยเมื่อกี้อ่ะเอาเก็บไปได้เอาบอกเต็มไม่เพิ่มมาเอาที่เดิม
อยู่กับพี่เอ็มอ่ะพี่เอ็มเอาไปแล้วนะ
ไม่มีเนี่ยไม่มี
พี่เอ็มอยู่กับพี่เอ็มหมดแล้วนะของนะดูดิจอร์จดิยังไม่ได้เก็บเลยเก็บไปหมดแล้วดูดิ
กูยังไม่ได้เก็บเลยกูยังไม่ได้เดินเลยคือเดินเข้าไปเลย
พี่เอ็ม
พี่เอ็มขอวอลหน่อยพี่เอ็ม
พี่เอ็มพี่เอ็มมันเหลือ25 ตัว24แล้วพี่เอ็ม
เออกูรู้ครับกูมีตากูมองอยู่
เออทำไมมันเอ้ยเอ้ยพี่ตัว
ตรงกลางพี่เอ็มตรงกลางพี่เอ็มพี่
พี่เอ็
นี่
เอ็มมันดาวยังพี่เอ็ม
มน็อกสวยจอร์จ
ไง
พี่เอ็มมันดาวพี่เอ็มมันดาวแล้วพี่เอ็ม
พี่เอ็มอีกพี่เอ็ม
กูเป็นคนยิงดาวครับน้องกูรู้ครับ
สวยสวยมาก
พี่เอ็
ว่ามัน
สวย
มด้านบนมีพี่เอ็มด้านบนมีตัว
ดาวอ่ะ
พี่เอ็มบอลพี่เอ็มพี่เอ็ม
พี่เอ็ม
โอ้ย
โอ้ยไม่มีไอซ์วอล
กูไม่ใช่พ่อพวกมึงนะครับเรียกกูอยู่นั่นแหละ
โอ้โห
จอร์จเราแจ้งจุดเราก็โดนด่าจอร์จเราแจ้งจุดเราก็โดนพี่เอ็มด่า
ได้ก็บอกว่าอยู่ตรงไหนบอกกันสิไง
ไอ้วอลพี่เอ็มก็ไม่ให้อ่ะ
เฮ้ยมีตัวอีกแม่งเอ้
พี่เอ็มเจอคนก็ไม่บอกอ่ะ
โอ้ย
ยสวยแล้วกูเฮ้ยทะเลาะเลิกทะเลาะกันก่อนมือกูโดนลุมแล้ว
มันโดนเนี่ย
น็อกหนึ่งพี่เอ็ม
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
น็อกอีกพี่เอ็มพี่เอ็มมีอีกไหม
สวยพี่เอ็มสวยพี่เอ็มสวยสวยพี่เอ็ม
เบิ้มเบิ้มขึ้นไปเบิ้มขึ้นไปเบิ้มขึ้นไป
หมดยัง พี่เอ็มเจอปะหมดยังอ่ะมีอีกไหมพี่เอ็ม
เจอข้างล่างเลยน้องข้างหน้าเลยน้องน่ามันยิงเรียกมันยิงเรียก
เหลืออีกกี่ตัวพี่เอ็ม เหลือกี่ตัว
เหลือ20เหลือ20เอาไอ้มึงจะตั้งไอ้บอลตะบัดแสงอะไรล่ะ
พี่เอ็มหมดยังพี่เอ็มพี่เอ็มหมดยัง
พี่เอ็มหมดยัง
นี่ไงครับแดงแป๊ดไปดิ
พี่เอ็มหมดยังพี่เอ็มหมดยัง
โอ้ไม่อยากได้ไม่เอาปืนประทูแล้วอ่ะแบบยิงโอ้โห
พี่เอ็มหมดยัง
หมดแล้วน้อง
พี่เอ็มเหลือปะพี่เก็บไปกี่ตัวพี่เอ็ม
มี มีเคปะ
พี่มีก่อ
พี่เก็บไป5 ตัว
พี่ต้องก่อนไหมพี่เอ็ม
damage ประมาณเท่าไหร่พี่
อะไรของมึงมึงจะถามสตีนอะไรเยอะแยะล่ะครับ
พี่เอ็มพี่ต้องก่อนไหมอยากได้พี่ต้องก่อนไหมพี่เอ็มพี่เอ็มคุยหน่อยพี่ต้อง
พี่เอ็มขอวอลหน่อย
ไอ้ว่ากูไม่มีครับน้องกูเหลือลูกเดียว
ก่อนไหม พี่ต้องก่อน พี่ต้องก่อนไหม
ซ่อมก่อให้จอร์ดก็ได้พี่จอร์ดเอาซ่อมก่อพี่เอ็มมีไหม
พี่เอ็มพี่ต้องก่อนไหมก่อนจะบังก่อนถามเนี่ย
โอ้ไอ้โง่เอ้ย
แล้วพี่เอ็มไปด่าน้องทำไมอ่ะพี่เอ็ม
อย่าบอกมาหา อย่าบอกมาหากูแล้วกูปวดหัวแทนเลย
น้องขอ แค่ซ่อมก่อพี่เอ็มไปด่าน้องทำไมอ่ะ
นี่ได้แล้วพี่โก้ได้แล้วที่เรา
โอ้
โอเคโอเค
ก่อนพี่เอ็มใจดีมากพี่เอ็มให้แล้ว
เอ้ย พี่เอ็มฆ่าไปกี่ตัวเมื่อกี้
ฆ่าไป5ตัวครับน้อง
พี่ยิงหัวไปกี่ตัวเมื่อกี้
ยิงหัวไป4มึงจะอยากรู้ไปทำไมครับกูถามมึงจะอยากรู้ไปทำไมครับ
damage ได้เท่าไหร่พี่เมื่อกี้ damage ได้เท่าไหร่พี่เมื่อกี้
ฮะ damage กู 5-6 หมื่นครับน้อง
โอ้เยอะจังอ่ะพี่ยิงหัวเหรอ
โอ
กู้ยิงหัวอย่าง
พี่เอ็ม
5-6 หมื่น
เดียว
พี่เอ็มของในดอกจ่าต้องขอได้ไหมพี่เอ็ม
เลย
ขอพี่เอ็มขอพี่เอ็มพี่เอ็มขอพี่เอ็ม
ขอ พี่เอ็ม พี่เอ็มขอได้ไหมพี่เอ็ม
ขอพี่เอ็ม
ไปหาเองครับน้อง
ขอได้ไหม ในดอกขอได้ไหมขอ
พี่เอ็มขอได้
พวกมึงก็ไปหาเองดิมีมือเปล่าถ้าไม่มีอ่ะก็ไปหาเองซะถ้ามีปัญญาหาก็เลิกเล่นละเกมเนี้ยไปเล่นเกมอื่น
ไม่ได้
ใบสันใบสันใบสัน
ไม่ได้ไม่ได้พี่เอ็มไม่ได้พี่เอ็ม
พี่เอ็มไม่เอาใบสันเหรอพี่เอ็ม
พี่เอ็มพี่ด้านพี่เอ็มพี่เอ็ม
ไบสันอะไรมึงน้องบิซอนครับน้องบิซอน
ขึ้นไหมขึ้นไหมพี่ด้านพี่เอ็มได้ไหม
อ่านใบสันไปจบจากที่ไหนมา
พี่เอ็มเอาไปไหมนี่บิซอนพี่เอ็มเอาบิซอนไหม
ใช่พี่ต้น
บิซอน
พี่เอาไปไหม
เอาไหมพี่เอ็ม
กูเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อกี้
นี่พี่เอ็มเอาไหมเอาไปเล่นไหม
กูเพิ่งเปลี่ยนเป็นปืนชาร์จครับน้อง
เอาไหม พี่เอ็มชอบเล่นพี่โก้เมื่อวานน่ะพี่เอ็มชอบ
เอาไหม เออ
มีโก้อะไรมึงครับกูไม่เคยเข้าไปดูเลยครับ
พี่เอ็มเอาไหมใบสันนี่
อ้าว แล้วมึงจะแย่งกูเก็บทำส้นตีนเลยล่ะ
แย่งอะไรพี่เอ็มเก็บคนเดียวจอร์ดดูดิพี่เอ็มเปิดแล้วพี่เอ็มก็เก็บอ่ะ
ไป
แล้วก็บอกคนอื่นเก็บอ่ะพี่เอ็มอ่ะ
พี่เอ็มพี่เอ็มมันมีที่จุบ
โอ้โห
มีคนพี่เอ็มระวัง
มันมี พวงอ่ะพี่เอ็มรู้ไหมพี่เอ็ม
แม่ง มึงก็เอ้ยมึงดูคนมึงดูคนน้องมึงดูคนก่อนคนเยอะครับน้อง
เออมันชุบขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ
กี่คนพี่เอ็ม
มึงดูดิ
กี่คนพี่เอ็ม
20 คนน้อง
รวมเราเหลือกี่คนพี่
เอากูจะไปรู้เหรอไอ้ควายกูไม่ได้จบนิเทศมาน้อง
นิเทศคืออะไรพี่เอ็ม
กูก็ยังไม่รู้เลยกูพูดอะไรไปอ่ะ
ปวดหัวแทนเดี๋ยวเรียกจากนรกของแท้เลยว่ะ
พี่เอ็มมีคนมีคนขับรถพี่เอ็มมีคนขับรถพี่เอ็มมีคนขับรถพี่เอ็ม
พี่เอ็มรถมาพี่เอ็ม
ไหนอ่ะ
กูขับ
ไอ้
ขวามือพี่เอ็ม
เบิ้มขับ
ไอ้เบิ้มขับพี่เอ็มไอ้เบิ้มขับไอ้เบิ้มขับพี่เอ็มไอ้เบิ้มขับ
ระวังไว้ก่อนพี่กลัวเจอคนอ่ะเมื่อกี้มีเสียงรถอ่ะพี่เอ็มต้องระวังไว้ก่อนนะพี่เอ็ม
ใช่ไอ้เบิ้มขับนะพี่เอ็มพี่เอ็มรู้ยัง
ไม่มีไอ้บอลฟรีด้วยน้องมีไอ้บอลฟรี
แม่งเปิดตู้ไม่ได้พี่เอ็ม
เอ็มรู้เมื่อกี้ไอ้เบิ้มขับนะพี่เอ็มพี่เอ็มเปิดตู้ไม่ได้พี่กูเปิดได้เปล่า
เปิดไม่ได้พี่เอ็มไม่เปิดตู้ไม่ได้พี่เอ็ม
พี่เอ็มมาซื้อของให้หน่อยพี่เอ็มพี่เอ็มมาซื้อของให้หน่อยพี่เอ็ม
มึ งกดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรหาพ่อมึงอ่ะนะโทรหาพ่อมึงถามว่าทำไมถึงเปิดประตูไม่ได้
โอ้ยดูดิซื้อของไม่ได้ดู
นั่นแหละ
ได้อีกอ่ะ
ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยไอ้พวกนี้อะ
ไปเถอะ
จอร์ดเปิดตู้ไม่ได้พี่เอ็มมาเปิดตู้หน่อยพี่เอ็มกลับมาเปิดตู้หน่อยพี่เอ็มเปิดไม่ได้
พี่เอ็ม พี่เอ็มเปิดตู้หน่อยพี่เอ็ม
มึงคิดว่ามันเป็นตู้เซเว่นเหรอครับน้องกูถึงเปิดให้ได้อ่ะ
พี่เอ็มมาเปิดตู้หน่อยพี่เอ็มมันเปิดไม่ได้จะเรียกไอ้วอลเนี่ยพี่เอ็มไอ้วอลไม่มีพี่เอ็ม
พี่เอ็ม
กูตายไอ้ควายน่ะเปิดตู้อยู่กูตายเลย ไอ้ก็มาช่วยหน่อยบ้าง
กำลังมันเห็นเบิ่มแล้วพี่
พี่เอ็มพี่เอ็มเป็นไรพี่เอ็มพี่เอ็ม
พี่เอ็ม
ไอ้เนี่ยมันย่อใส่พี่น้อง
เป็นไร พี่เอ็มเป็นอะไร
พี่เอ็มโดนอะไรอ่ะพี่เอ็ม
พี่เอ็มพี่เอ็มเป็นไร
ใครยิงพี่อ่ะพี่เอ็ม
กู
ใครยิง
มันอยู่ไหน
ก็โดน
พี่เอ็ม
อ่ะพี่เอ็ม
ยิงเลยครับน้องกูโดนยิงเลยครับ
ยิงไว้พี่เอ็ม
ไหนพี่เอ็มตัวไหนตัวไหนตัวไหน
มันคงไม่มาสวัสดีกูแล้วกูตายหรอก
ตัวไหนพี่เอ็ม ตัวนี้ป่ะพี่เอ็ม
ไอเวน
มึงออกไปชุบเลยจอร์ด
ตัวนี้แหละน้องเอามันดิเอามันดิเอามันดิ
แอคเลยไหมพี่เอ็ม
มึงออกไปชุบเลยจอร์ดมึงออกไปชุบเลย
พี่เอ็มใช่ตัวนี้ไหมพี่เอ็ม
แอคก่อนแอคก่อนพี่เอ็มตอนนี้จะเปล่าพี่เอ็ม
ไอเวนนี่แหละน้องไอเวนนี่แหละไอเวนนี่แหละน้อง
ตัวนี้ใช่ไหมพี่เอ็ม
พี่เอ็มตอนนี้ใช่ไหมพี่เอ็มจะยิงพี่
จัดดีจัดดี
เอาเลยจอร์ดตัว
เอ็มตอนนี้ใช่ไหมพี่เอ็ม
สวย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 
นี้พี่เอ็ม พี่เอ็มตัวนี้ใช่ไหมพี่เอ็ม
ตอนนี้ใช่ไหมพี่เอ็มตอนนี้ใช่ไหมจะมายิงพี่เอ็มตอนนี้ใช่ไหม
สวยสวยจอร์ด
สวยสวยสวยพี่โก้สวยสวยสวย
สวย น้องเต้นไปสวยทำดี
สวยสวยสวยพี่เอ็ม
สวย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 
สวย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 แบบตอนนี้ใช่ไหมพี่เอ็ม
พี่เอ็มใช่ตัวเมื่อกี้ป่ะพี่ที่มันยิงให้พี่อ่ะพี่เอ็ม
ใช่น้อง
ใช่ไหมสวยตอนนี้ใช่ป่ะพี่เอ็ม
ใช่ที่มันใส่กอดสีแดงป่ะพี่เอ็ม
ควายตัวนี้แหละครับน้อง
นี่ไงตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมพี่เอ็มตัวนี้พี่โก้ตัวนี้จะยิงพี่เอ็มมาพี่เอ็มบอก
ไหนไหนไหนตัวไหนยิงพี่เอ็ม
นี่ไงตัวนี้อ่ะใช่ไหมพี่เอ็ม
มันใส่ชุดสีอะไรพี่เอ็ม
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีไอ้วออ๋อ
มึงเอาไอ้วอลไปให้เบิ้มก่อนดิ
พี่เอ็มมันใส่ชุดสีอะไรอ่ะศพนี้ป่ะจอร์จใช่ศพนี้ไหมอ่ะพี่เอ็มใช่ตัวนี้ป่ะที่ยิงพี่อ่ะศพนี้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
ศพนี้ป่ะพี่เอ็มตัวที่ยิงพี่อ่ะพี่เอ็ม
สวยสวยสวยเบิ้มสวยเบิ้มสวย
พี่เอ็มศพนี้ป่ะ
กูไม่มีไอ้วอ
สวยเบิ้มไอ้เบิ้มยิงมันเบิ้มยิงมัน
มีตัวล่างด้วยพี่
เฮ้ยพี่เอ็ม
พี่เอ็มไอ้เบิ้ลจริงเหรอพี่เอ็ม
พี่เอ็มมีรถด้วยพี่เอ็มมีรถจอร์จไปจอร์จ
เอ้ยไอ้วอมาให้กูหน่อย
สวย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 ไอ้เบิ้มเอา
พี่เอ็มไอ้เบิ้ลจริงเหรอพี่เอ็มไอ้เบิ้ลจริงเหรอ
เออ
ไปพี่โก้ไปไอ้เบิ้ลจริงอยู่
พี่เอ็มไปช่วยเบิ้มไหวไหมพี่เอ็มพี่เอ็มเบิ้มไหวไหม
ไอ้เบิ้ลไหวหรือเปล่าพี่เอ็มพี่เอ็มไอ้เบิ้ลไหวไหม
เบิ้มไม่ไหวเบิ้มไม่ไหวไปดิ
ไหวไหมไหวไหมจะได้ไปพี่บอกหน่อยไหวไหมเบิ้มไหวไหมพี่เอ็มบอกผมหน่อยพี่เอ็มไหวไหมพี่เอ็ม
มึงไปชุบกู
พี่เอ็มไอ้เบิ้ลไหวไหมพี่เอ็ม
ไป มึงไปชุบกู
เบิ้มไหวไหมพี่เอ็มพี่เอ็มเบิ้มไหวไหมอ่ะ
โอ้ยเวนเอ้ยบอกกู
สวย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 
พี่เอ็มเบิ้มน็อกพี่เอ็ม
กูรู้แล้วครับน้องกูมีตากูดูอยู่
อ้าว
โดนยิงทะลุไอ้วอเป็นไงล่ะ
พี่เอ็มจอร์ดน็อกพี่เอ็ม
ดูไว้วอยควายแม่ง
พี่เอ็มจอร์ดน็อกพี่เอ็ม
ยิงทะลุไอ้วอเป็นไงล่ะน้อง
ว่าอยู่ที่ด้วยวอย
พี่เอ็มจอร์ดน็อกพี่เอ็ม
พี่เอ็มจอตายเป็นที่ด้วยวอจอยพี่เอ็มเมื่อกี้อะพี่เอ็ม
กูรู้เลยครับมึงจะเรียกส้นตีนอะไรล่ะ
พี่เอ็ม เป็นที่ด้วยวอจอยพี่เอ็มเมื่อกี้
พี่เอ็มจอร์ดโดนพี่เอ็ม จอร์ดน็อกอ่ะพี่เอ็ม
เอ้าเฮียนี่มาจากไหนอ่ะโอ้โห
มึงเอาแชมป์เลยนะครับน้อง
ไอ้วอก็ไม่เบ
พี่เอ็มมันที่ด้วยวอจอยพี่
พี่เอ็ม
ไอ้พวกเวรนี่แบบไม่เอาไอ้วอมาแบกแล่
เอ็มเมื่อกี้อะ
พี่เอ็มมาแชมป์ได้ไหมพี่เอ็มตัวนี้ป่ะที่นี้ป่ะที่พี่เอ็มอ่ะ ชุดสีนี้ป่ะไอวอลนี้ป่ะที่มันตั้งยิงพี่เอ็มตอนแรกอ่ะตัวนี้ป่ะ
ตายโหงกูดูทรงละ ตายโหงตายห่า ตายโง่ด้วย
อุ้ยปืนนี่ดีจังอ่ะ
พี่เอ็มปืนอะไรอ่ะมันชื่อปืนอะไรพี่เอ็ม
บีซอนบีซอนน้องบีซอน
ปืนอะไรนะพี่
พี่เก็บปืนไปก่อน
บีซอน
แรงป่ะ
บีซอนบีซอนบีซอนแรงที่สุดในวงการเกมแล้ว
ยิงเข้าหัวดอกเท่าไหร่พี่เอ็ม
ดอกละ180
ทำไมมันไม่ตายพี่เอ็ม
ไป
เนี่ย190เห็นเปล่า มาเติมเลือดไง เนี่ย160เนี่ยเห็นยัง
ไป
เห็นยัง นี่แหละครับ
พี่เอ็มผมตึงไหมพี่เอ็ม ผ่านไหมพี่เอ็ม
พี่เอ็มมันจะด้วยวอจอตนาพี่เอ็มเมื่อกี้อะ
กูรู้ครับกูดูอยู่ไม่ต้องสอน
แล้วผมยิงหัวมันด้วยพี่เอ็มเมื่อกี้ตัวนี้ป่ะใส่ชุดเมื่อกี้ได้ป่ะที่มันยิงพี่อ่ะพี่เอ็ม
ไอตัวนี้แหละ
ก็ยิงหัวไปแล้วเหมือนกันพี่เอ็มเมื่อกี้ก็ยิง
ใช่
ใช่ตัวที่มันยิงพี่ล้มป่ะพี่เอ็ม
หัวไปแล้วเหมือนกัน ทำไมเขายิงด้วยวอจอเมื่อกี้อะพี่เอ็ม
ไอตัวนี้แหละครับน้องตัวนี้แหละ
เออ
ไอ้เหี้ยกูปวดหัวเลย